แก้ปัญหาบริการ Google Play หรือ Play Store หยุดทำงาน รวมไปถึงแอปพลิเคชัน อย่างเช่น Facebook หรือแอปอื่นๆนะครับที่มีปัญหา เหล่านี้ครับผมก็เคยประสบพบเจอครับ แก้ไขโดยเข้าไปตั้งค่าในเครื่องนะครับ อาจจะไม่ตรงกันในส่วนข้อมูลต่างๆนะครับลำดับการกดต่างๆ แต่ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันนะไม่ต้องกังวลครับคุณผู้ชม เคยไหมครับคุณผู้ชม 5 ปัญหาเหล่านี้คุณไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างให้ เสียเวลาเดินทางนะครับ คุณลองทดสอบทำด้วยตัวคุณเองเพียงแค่เข้าไปในการตั้งค่าเหล่านี้ครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง 5 ปัญหาหลักๆที่พบเจอบ่อยๆครับ เกี่ยวกับข้อมูลมันเต็มในแอปนะครับมันค้างกดเข้าไม่ได้เข้า Facebook ไม่ได้นะครับหรือว่า Line มีปัญหาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะครับในส่วนกรณีของแอป Line เนี่ย ครับมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา เดี๋ยวจะแยกให้ฟังนะครับ ในส่วน Memory Card เนี่ยใครที่ ใช้แอปพลิเคชันย้ายมาอยู่ใน Memory Card จะมีปัญหานะครับมันก็เหมือนกับการทำงาน 2 ที่นะครับทั้งในเครื่องและใน Memory Card ดังนั้นถ้า RAM หรือ CPU ไม่แรงนะครับมีปัญหาแน่ค่อยว่ากันนะครับข้อที่ 3 เกิดจาก Launcher สวยๆไอ้พวกธีมโทรศัพท์ต่างๆที่มัน3มิติต่างๆเหล่านี้แน่นอนต้องเปลือง RAM CPU ก็ต้องทำงานหนักถูกไหมครับคุณผู้ชมและที่สำคัญไม่แนะนำให้ติดตั้งเพราะว่ามันจะมีไวรัสแถมเข้ามาด้วยนะ ต่อให้เราติดตั้งผ่าน Play Store แต่ เงื่อนไขของเขานะครับในการโชว์โฆษณาอะไรต่างๆนะครับมันก็ยังมีมันก็เป็นไวรัสดีๆนี่เองนะครับคุณผู้ชม ข้อ4นะครับแก้ปัญหาหลักคือ Play Store หยุดทำงาน เกิดจาก ครับ มันอัปเดตไม่สำเร็จเน็ตหลุดต่างๆนะครับบางครั้งเราตั้งอัปเดตอัตโนมัติแล้วเน็ตหลุดทำให้แอปพลิเคชันมันสะดุด นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังข้อที่5ครับถ้าโดนไวรัสเสียหายต้องล้างเครื่องแต่สิ่งที่จำเป็นคือคุณต้องจำรหัสอีเมลของคุณให้ได้ที่มันกำลังล็อกอินอยู่ในเครื่องนะครับ ผมจะเริ่มบรรยายเกี่ยวกับการล้างข้อมูลแอปอย่างเช่น Facebook ค้างหรือแอปอื่นๆครับที่ไม่เกี่ยวกับ Line นะครับถ้ามันค้างเราสามารถล้างข้อมูลได้ง่ายแต่ในส่วน โซเชียล Line เนี่ยที่มันค้างอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาหลักๆเลยคุณเข้าใช้งานไอ้เจ้านี่ครับ Line Square ที่เป็นกลุ่มคล้ายๆกลุ่ม Facebook เนี่ยคุณขอเข้าร่วมกลุ่มเยอะเกินไปแล้วมันมีข้อความของเพื่อนรันลงเครื่องของคุณมันทำให้พื้นที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะคุณผู้ชม ทำให้ error ครับเครื่องร้อนนะครับแรม CPU ต้องทำงานหนักแน่นอนนะครับดังนั้นใครที่ใช้งาน Line Square หรือว่า Open Chat เนี่ยต้องแยกเครื่องนะครับ ไม่ควรใช้รวมกับมือถือที่ติดต่องานนะ ในการลบส่วนโซเชียลไลน์เนี่ยมันต้องเข้ามาลบตรงนี้ห้ามนะครับ ห้ามไปลบข้อมูลแอปเด็ดขาด คุณจะเข้าไลน์ไม่ได้ทันทีนะครับ การแก้ปัญหาในโซเชียลไลน์คุณสมมุติว่าบัญชีนี้ใช้งาน Line Square นะ คุณเข้าไปที่ตั้งค่า Line เฉพาะแอป Line นะครับ คุณต้องทำแบบนี้ แล้วมาที่หมวดของการแชทเข้ามาในตั้งค่าเข้ามาในการแชทเลื่อนลงไปด้านล่าง ลบประวัติแชททั้งหมดนะครับ กดลบได้ทันที ในส่วนแอป Line นะต้องทำแบบนี้ ใช้วิธีเช่นเดียวกับแอปอื่นไม่ได้นะครับคุณผู้ชม แต่ทีนี้ในส่วน Facebook นะครับหรือว่าแอปเกมต่างๆ ที่มันค้างมัน error มันเด้ง สามารถทำได้ตามวิธีการดังนี้นะครับสำหรับ Facebook คุณต้องจำรหัสผ่านนะครับ ถ้าใช้มือถือเบอร์มือถือนะ สมัครเนี่ยมันจะง่ายเลย ถ้าคุณจำไม่ได้คุณกดลืมรหัสผ่าน เขาจะส่งไปทาง SMS กู้คืน Facebook ได้ง่ายนะครับ อย่างไรก็ตามต้องจำรหัส Facebook ให้ได้นะครับ จึงจะใช้วิธีการนี้นะครับอ่ะยกตัวอย่างเป็นแอป Facebook แล้วกันในส่วนแอปเกมหรือแอปอื่นๆ ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ เข้ามาในตั้งค่าแล้วเลื่อนหาในส่วนของแอปพลิเคชัน การจัดการแอปพลิเคชัน แล้วแต่มือถือแล้วแต่รุ่นนะครับ ของคุณอาจจะเขียนว่าแอปพลิเคชันธรรมดานะครับ กดเข้าไปในแอปพลิเคชัน แล้วเลื่อนแถบนะครับ ดูว่าตอนนี้ติดตั้งแล้วแล้วกันนะครับ ถ้าในส่วนกำลังใช้งานบางครั้งผมตั้งค่านะไม่โชว์ แต่คุณเลือกในส่วนติดตั้งแล้วนะครับ เครื่องของคุณอาจจะโชว์ขึ้นมาทันทีก็แล้วแต่นะครับ แล้วเลื่อนหาแอป Facebook สมมุตินะ เลื่อนหาแอป Facebook นี่ครับ แนะนำทำตามวิธีการนี้เลยนะครับ ไม่ต้องล้าง cache ให้เสียเวลา หรือคุณจะล้าง cache ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่เอาชัวร์ๆเลยถ้ามันค้างให้คุณคลิกล้างข้อมูล แล้วกดตกลงครับ มันก็จะกลายเป็นแอป Facebook ที่เพิ่งโหลดลงเครื่องใหม่ๆ ให้คุณทำการลงชื่อเข้าใช้อีกรอบ Messenger ก็เช่นเดียวกัน session หมดอายุอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ให้คุณทำการล้างแอปให้มันเหมือนเพิ่งกับใหม่ๆ สดๆ จริงๆ โหลดลงมาในเครื่องใหม่ๆนะครับทำวิธีการนี้คุณก็จะเริ่มต้นใช้งานใหม่ได้อย่างราบรื่นนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเด้งออกหรือว่าหยุดการทำงานหรือ session หมดอายุต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ โอเค หัวข้อที่ 2 นะครับ เรื่อง Memory Card กับ RAM ต่างๆ เหล่านี้นะครับ มือถือปัจจุบันนี้ครับมี ROM หรือว่าพื้นที่เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ 16 กิกนะครับ เรื่อยไปมาตรฐานคือ 32 ครับ ผมไม่แนะนำให้คุณไปย้ายแอปนู่นนั่นนี่เข้ามาอยู่ใน Memory Card คือสรุปไม่ต้องใช้ Memory Card จะดีที่สุดนะครับสำหรับแอปสำคัญอย่างเช่นแอป Line หรือว่า Facebook หรือต่างๆนะครับ ให้ใช้เป็น Memory Card ของเครื่อง เพราะว่าเดี๋ยวแน่นอนครับ บางครั้ง Memory ของคุณเนี่ยมันยี่ห้อไม่ค่อยดีนะครับ การทำงาน Ram และ CPU เนี่ยมันเกี่ยวข้องแน่นอนเลยนะครับผมสังเกตดูเพราะว่าผมใช้ Memory Card เข้าไปมันค่อนข้างจะบางครั้งมัน Error มันเด้งมันดีดนะโอเคแนะนำตามนี้เลยแล้วกันไม่ต้องไปสนใจเรื่อง Memory Card ใช้ทำอะไร Memory Card คือบันทึกเพลงคลิปวิดีโอต่างๆนะครับไว้เรียกดูในเวลาเหงานะสำหรับแอปสำคัญไม่ควรย้ายไป Memory Card ผมแนะนำนะครับในส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวและผมโดนมาแล้วนะครับ 3นะครับเรื่อง launcher ต่างๆที่มันสวยๆเนี่ย นะ ไอหมายถึงอะไรเจาะลึกกันนิดนึงบางคนคือ อาจจะเจอในโฆษณา Facebook นะครับเรื่องไอ้ launcher เนี่ย นะนี่ ปุ๊บ โฆษณาแบบนี้หมายถึงว่าติดตั้งปุ๊บหน้าจอของคุณก็จะสวย3มิติต่างๆนะครับ หน้าตา มือถือเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป แบบนี้ครับ launcher เนี่ย ของผมลักษณะแบบจักรวาลแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ติดมากับเครื่องอยู่แล้วแต่ว่าใครต้องการ3มิติหรืออะไรต่างๆ launcher แบบนี้นะครับ ก็ สามารถติดตั้งแต่ว่าถ้าเครื่องของคุณไม่แรงนะครับไม่ควรติดตั้งและที่สำคัญผมบอกตรงๆเลยคุณไม่ต้องไปติดตั้งนะ ใช้งานธรรมดาดีที่สุดนะครับมันไม่เปลืองแรมมันต้องทำไอ้แรมและ CPU มันต้องทำงานหนักอยู่แล้วแน่นอนคุณผู้ชมในส่วน launcher สวยๆเนี่ย ไม่แนะนำนะครับให้ติดตั้งถ้าใครมีก็ลบออกไปเลยเพราะว่ามันมีโฆษณาเด้งบางครั้งไม่เด้งมันก็แอบซ่อนอยู่ตามมุมจอต่างๆนะครับ หรือส่วนมากมันเด้งหน้าจอนะครับมีการโฆษณาต่างๆเผลอไปกดปุ๊บเสียค่า SMS รายเดือนเดือนละ30 50มันก็มาจากไอ้พวกนี้แหละครับในส่วนของ Launcher นะครับที่คุณไปติดตั้งสวยๆเนี่ยนะครับเลื่อนหน้าจออัตโนมัติสวยๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ3มิติ ครับไม่ควรติดตั้ง เรื่องของ Play Store หยุดทำงานตรงนี้สำคัญนะครับ โอเคแก้ปัญหาดังนี้ครับผมแยกหัวข้อนี้ออกมาเพราะว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ไปที่ แอปเหมือนเดิม คล้ายๆกันกับการแก้ไข นะครับล้างข้อมูลต่างๆคล้ายๆกันเลยนะคุณผู้ชมแล้วให้คุณไปที่เจอแล้วนะครับสมมุติว่าเลื่อนมาในส่วนติดตั้งแล้วละกันมันจะได้หาเจอง่ายนะครับ เลื่อนมา Google Play Store เนี่ยเขียนว่าตรงนี้นะ และบริการ Google Play เนี่ย กดเข้าไป2บริการนี้นะครับให้คุณทำการเริ่มจาก Google Play Service ก่อนนะครับ และให้คุณทำการล้างข้อมูล นะครับถ้ามันเด้งออกมามันค้างหมายถึง มันอัปเดตไม่สมบูรณ์นะครับ ระบบพวกนี้เดี๋ยวมันก็อัปเดตอัตโนมัติ นะคุณล้างข้อมูล ครับ เรียบร้อยแล้วล้างข้อมูล Google Play Service นะครับต่อไปก็คือแอป Google Play Store นี่ให้กดเข้าไปในแอป Google Play Store ทำการ ล้างข้อมูลถ้าบางคนอาจจะไม่โชว์หน้าแบบนี้ก็คือมันเขียนปุ่มคำว่าข้อมูลแอปให้คุณกดเข้าไปในข้อมูลแอปก่อนนะถ้ามันไม่โชว์หน้าจอแบบนี้ในส่วนของผมคือมันโชว์ออกมาเลย นะครับของคุณอาจจะมีปุ่มข้อมูลแอปให้คุณกดเข้าไปก่อนนะ ส่วนของผมคือโชว์มาแบบนี้คือจัดการเลยนะครับล้างข้อมูล ปุ๊บ ล้างให้เกลี้ยงเลยนะไม่ต้องล้าง cache นะหมายถึงว่าล้างข้อมูลมันจะ cache มันก็จะปลิวไปด้วยนะเห็นไหม ล้างข้อมูลทีเดียว cache มันก็จะไปพร้อมกับข้อมูลนะครับ แล้วให้คุณกดบังคับหยุดก่อนเลย บังคับหยุดตกลง อย่าไปถอนการติดตั้ง นะครับแล้วให้คุณ ปิดใช้งานสักครู่ก่อนนะครับ ปิดใช้งาน ครับ อ่ะบางคนเนี่ยมันเชื่อมมาถอนการติดตั้งไม่ต้องไปถอนนะครับคุณผู้ชม ในส่วนกรณีเครื่องของผมคือมัน เชื่อมมาตรงนี้คือไม่ต้องนะครับบางคนส่วนเครื่องส่วนมากเนี่ยคือปิดการใช้งานแล้วเปิดใหม่ นะครับ แล้วกดเปิดหมายถึงเป็นการ refresh แอปของคุณนะครับ Google Play Store ไม่ต้องถอนนะครับ แค่บังคับหยุดก่อน นะล้างข้อมูลบังคับหยุด ทีนี้เวอร์ชั่นของคุณเนี่ย ให้คุณกดเปิดบังคับหยุดแล้วให้กดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่ อย่าลืมเปิดนะปิดแล้วเปิดนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ Play Store ครับแล้วเริ่มต้นใหม่ มันจะอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดให้คุณ นะครับแล้วลงชื่อเข้าใช้ใหม่เนี่ยมันกำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับและ ลงชื่อเข้าใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับมันเหมือนกับการเริ่มต้นแอปพลิเคชันใหม่แต่มันต้องมีการเปิดปิด refresh แอป ในส่วนไอ้พวก Facebook หรือแอปอื่นๆไม่ต้องทำถึงขนาดนี้นะครับ โอเค refresh อ่ะมัน refresh ลงชื่อเข้าใช้ให้อัตโนมัติแล้ว ถ้าคุณต้องการสลับบัญชีก็กดตรงนี้มุมขวารูปโปรไฟล์สลับบัญชีได้เลยต้องการใช้บัญชีไหนก็จัดไป นะครับมันเริ่มต้นแอปให้ใหม่อีกรอบ ก็จะแก้ปัญหา Play Store หยุด การทำงานอะไรต่างๆเนื่องมาจากมันอัปเดตติดตั้ง Error บางทีมันกำลังอัปเดตแบบไม่โชว์นะครับมันไม่โชว์ข้อมูลว่ากำลังอัปเดตแต่ว่าคุณเน็ตหลุด นะครับมันก็สะดุดไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะ error นั่นเองนี่คือเหตุผลว่าทำไม Play Store Error เพราะ เน็ตหลุดปัจจัยหลักๆเลยนะครับแล้วมันติดตั้งการอัปเดตไม่สำเร็จมันก็เลย error นั่นเองครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับโดนไวรัสแอปเสียหายไม่ว่าจะแก้ยังไง นะครับ ไอ้ launcher ของเครื่องเนี่ย มันหยุดทำงานไปต่อไม่ได้เนี่ยนะครับ หรือแอปอื่นๆมัน รวนมัน error มันค้างหนักๆ Play Store แก้ไม่หายนะครับโดนไวรัสเล่นงานเนี่ย ไม่ว่าจะ refresh ปิดเปิดใหม่ก็ไม่หายสักทีเนี่ยต้องล้างเครื่องนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับถ้าคุณล้างเครื่องแล้วจำอีเมลไม่ได้เข้าเนี่ยใช้งานเครื่องไม่ได้ไม่เป็นไรไปที่ร้านให้ช่างเขาจะทำการเขาเรียกว่าเริ่มต้นเครื่องใหม่ล้าง reset เครื่องใหม่ประมาณ300 บาทแต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับขอแค่ถ้าคุณล้างเครื่องเนี่ยคือกด ตั้งค่า นะครับ คืนค่าโรงงานนะคุณผู้ชมมือถือของคุณเนี่ยคลิกเพิ่มเติมเลยแล้วกัน นะครับ หาคำว่าคืนค่าโรงงานให้เจอนะครับนี่ ผมจะไม่กดนะว่าเดี๋ยวข้อมูลผมเสียหายนะครับกดปุ๊บแล้วกดตกลงคืนค่าโรงงานมันจะลบทั้งหมดแต่ว่าคุณต้องนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดคุณต้องจำรหัสอีเมลที่กำลังล็อกอินในแอปอีเมลของคุณให้ได้นะครับแอปบัญชี Google เนี่ยดูเข้าไปใน ลืมบอกไปแอปตัวสีขาวนะไม่ใช่ Google Chrome นะมันคุณอย่าสับสนนะครับหมายถึงแอปจัดการบัญชี Google นะที่มันกำลังล็อกอินอยู่ในเครื่องให้คุณกดเข้าไปสีขาวๆเนี่ย ให้คุณดูตรงนี้มุมโปรไฟล์มุมขวามือว่าเป็นบัญชีไหนที่กำลังล็อกอินอยู่ให้คุณจดจำรหัสผ่าน นะครับให้ได้แต่ถ้าคือ ให้เด็กร้านสมัครตอนที่เราไปซื้อมือถือมาใหม่เนี่ยนะครับแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าบัญชี Google ของคุณเนี่ยรหัสอะไรถูกไหมครับวิธีที่ง่ายที่สุดคือสร้างบัญชีใหม่คือคุณเลื่อนลงมาหาคำว่าเนี่ยผมมีหลายบัญชีมันอาจจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ให้หาคำว่าเพิ่มบัญชีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์หรือว่าคลิปเอาไว้มุมขวามือกดไปดูคลิปตัว i มุมขวานะเพิ่มเติมในการสร้างบัญชี Google เพิ่ม เพราะว่าคุณจะได้รู้ไงว่า บัญชีกำลังล็อกอินมันรหัสอะไร Gmail อะไรแล้วคุณจดเอาไว้เมื่อล็อกอินค้างเอาไว้เนี่ยเรียบร้อยแล้วคุณสามารถ ล้างนะครับเนี่ยล้างเครื่อง เพราะว่าการเริ่มต้นใช้งานเครื่องใหม่ๆมันจะถามว่า นะครับอีเมลเจ้าของเครื่องเนี่ยคืออะไรคุณจำได้คุณก็ใส่อีเมล นะที่คุณล็อกอินที่คุณสมัครใหม่ นะครับเครื่องมันก็จะอนุญาตคุณเข้าใช้งานถ้าไม่ใช่เจ้าของเครื่องแล้วก็จบข่าวแน่นอนต้องไปเสียเงิน300อย่าลืมนะครับจดรหัสอีเมลนะครับ เนี่ยอีเมลที่กำลังล็อกอินอยู่ในเครื่องตอนนี้จดรหัสและ password จำเอาไว้ให้ดีก่อนที่จะล้างเครื่องนะครับในปัญหา ที่หนักๆที่สุดก็คือไวรัสและเครื่องมันรวนแก้ปัญหา4ข้อที่ผ่านมาไม่ได้ก็คือขั้นสุดท้ายก็คือต้องล้างเครื่องนะครับคุณผู้ชม หาให้เจอนะครับในการตรงนี้น่าจะอยู่เพิ่มเติม หรือบางรุ่นเนี่ย ก็อาจจะอยู่ด้านล่างแน่นอนนะครับในการล้างเครื่องเนี่ยเข้ามาในตั้งค่าก็หาให้เจอแล้วกันคำว่าคืนค่าโรงงานโอเคครับจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป107เคล็ดลับออนไลน์ ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ